ชมคลิปกันครับกบโดดหลังแอ่นนะครับของน้าบาสนะครับ มีตัวกัดหรือเปล่านะครับ ตีชิดก็ต้นไม้ครับ กิ่งไม้ ป่าอยู่ข้างๆครับ ตีชิดไม่ได้ครับพอชิดแล้วมันติดต้นไม้กิ่งไม้ เอาโดนนี่ครับนะโดนนี่ครับนะ โดนนี่ครับกบโดดครับโดนนี่ครับของใหญ่ครับของใหญ่ครับใหญ่หรือเปล่า สายสวยครับ โดนแล้วครับนะ กัดกบโดดนะครับ อันนี้กบโดดหลังแอ่นนะบ้านนะครับ โดนนี่ครับ ออกมาหาคลิปก็ได้คลิปนะครับ นี่ครับโดนนะครับโดนอย่างนี้นะครับนี่ครับ เรียบร้อยครับ เป็นฟังมาชมกันครับ คลิปก็ต้องได้คลิปสิครับ ไม่งั้นจะเรียกน้าบาสได้ไงครับในบาสถล่มหมายได้ไง แน่คุยหน่อย เช้านี้ก็ออกมาได้คลิปครับตรงนี้กลับไปทำกบโดดต่อนะครับ งานไม้ต่อ สายสวยครับ กัดอย่างนี้นะครับนะ นี่ครับกัดอะไรครับเนี่ย กบโดดหลังแอ่นนะบาสนะครับอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ สายก็พอได้ครับ เหยื่อค่ายมันหมานนะครับ ไม่เป็นทางเลือกใหม่นะครับให้มองหานะครับ action สับสวยๆนะครับงาน 4.5 งานไม่สักครับเคลือบสวยๆนะครับ นี่ครับ ฝากงานดีๆไว้ด้วยครับใต้แบรนด์กบกรูน้าบาสนะครับหมานทุกตัวนะครับสุดยอดครับผม